แล้วก็ ให้กำหนดเบิ่ง ตัวเองคือจิตใจเคยนั่งอยู่นั่งสมาธิภาวนา นั่งขัดสมาธิขัดที่นั่งภาวนา ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง บ่ให้เอ็นหน้าเอ็นหลังเอียงซ้ายเอียงขวา ก็เอา อันสมมติว่าเราจะเนี่ย นั่งสมาธิภาวนาก็ให้เอา มีอารมณ์อันเดียวสิระลึกพุทโธหรือสิเอา กำหนดลมหายใจหรือสิเอายุบหนอพองหนอแล้วแต่ เดี๋ยวมันถนัดของไผของมัน อันนี้อันนี้ อธิบาย มาเรื่องคอ ขอวัดปฏิบัติบอน ขอวัด คำที่ว่าวัด ทำให้มันติดต่อกัน เป็นท่านาวัด ให้ท่านเป็นวัดนี่แหละใส่บาตรเป็นวัด ท่านาวัดคือให้ท่านอย่างอื่นก็ได้อย่างไรอย่างหนึ่งเท่าที่มีอยู่เรียกว่าท่านาวัด ท่านให้มันติดต่อกันไปทุกวันทุกวันเรียกว่ามันก็เป็นวัดหนึ่งท่านาวัด เรื่องการให้ท่าน มันเป็นศีลวัด ศีลหาของพวกเขา รักษาให้มันได้ รักษาศีลเอาศีลวัดต่อไปก็ภาวนาวัด ภาวนาวัดนี่ก็ ไหว้พระขึ้นเมื่อกี้เนี่ยจบแล้วก็นั่งสมาธิภาวนาต่อ น้อยมากก็แล้วแต่ ศรัทธาของเจ้าของ ปฏิบัติ ที่นี่การภาวนา มันก็ต้องเกี่ยวกับไป ศีลน้ำเด้อ ถ้าศีลบ่ปกติศีลบ่บริสุทธิ์ มันสิทำให้จิตใจ ยังเข้าสู่ความสงบบ่ได้ เพราะว่าถ้าบ่รักษาศีล จิตใจมันมืด มันมืดมัน มันบ่มีสติบ่มีปัญญาสิ่งที่ควรรู้ควรเห็นมันก็บ่รู้บ่เห็นถ้าบ่รักษาศีล เพราะฉะนั้นจำเป็นศีลของพวกเฮา รักษาให้มันได้ รักษาให้มันเป็นอย่างรักษาศีล รักษา ให้มันเป็นศีล ให้ให้อันใดเป็นศีลบัดให้จิตใจน่ะเป็นศีล เมื่อจิตใจเป็นศีลมันก็จะเป็นธรรม เมื่อจิตใจเป็นธรรมแล้ว มันจะเกิดเมตตาบัด เมตตาสงสารบุคคลอื่นสัตว์อื่นผู้นั้นตั้งแต่มัดขึ้นมามดดำมดแดง สัตว์ตัวน้อยตัวใหญ่นี่มันจะมีความละอาย แก่ใจ ละอายละอายต่อบาปต่อกรรม และโอตตัปปะความเกรงกลัวกลัวต่อบาปต่อกรรมถ้าจิตใจ เป็นศีลเป็นธรรมเนี่ย ศีลกับธรรมมันเดียวกัน ศีลกับธรรมมันเดียวกัน เพิ่นจะให้รักษา ทีนี้ก็ ไหว้พระ สวดมนต์เนี่ย เนี่ยเป็นว่า ไหว้พระสวดมนต์ ทั้งรักษาศีล ทั้งการให้ทานเป็นว่า เนี่ยเอาบุญเอาบุญทั้งกาย เอาบุญทั้งกาย ภาวนาไป เอาบุญทั้งจิตใจ ระลึกถึงพุทโธพุทโธ ระลึกอยู่ตลอดกับเป็นบุญอยู่ตลอด เมื่อสะสมบุญนี่ถ้ามันถ้ามันมากเข้ามากเข้ามากเข้ามันทำมันพร้อมนะมันจะให้ผล ผลของการปฏิบัติ ก็คือ บุญกุศลขึ้นมันจะเกิดขึ้นภายในจิตใจล่ะคือสติคือปัญญา หรือว่าจิตจะยังเข้าสู่ความสงบได้ เมื่อถ้าจิตยังเข้าสู่ความสงบได้แล้ว มันสิหูสิเห็นว่าอานิสงส์ของการปฏิบัติ ถ้าจิต สงบเข้าไปถ้ามัน สงบลึกเข้าไปจริงๆไปจนไปเห็นตนไปเห็นเห็นตนของตน นั่นแหละ อันนั้นเป็น มันสงบไปชั่วเข้า ระงับไปชั่วเข้าตัวกิเลส นี่เพิ่นเพิ่นให้ชื่อให้นามว่านิโรธ คือความดับทุกข์ มันดับ ดับลงที่มันเกิด มันเกิดมันเกิดใสบัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเกิดที่จิตใจ เพราะฉะนั้นว่า บ่เข้ามันบ่ได้ครับบ่เคยได้กำหนดเบิ่งบ่เคยได้ปฏิบัติมันสิบ่ฮู้จะมาคิดบ่คิดจังมันมันไปตามกระแสของอารมณ์ของโลกกัน โลกอันนี้เพิ่นว่า ทาทาโลกใน โลกในก็คือร่างกายเฮาและจิตใจเฮาถ้าจิตใจนี่ ยังมายึดมั่นถือมั่นอยู่ในร่างกายอยู่นี่ล่ะนี่ล่ะจิตใจมันยังเป็นโลกอยู่จะบ่ทันเป็นธรรม ตราบใด จิตใจไปเห็นตนของตนแท้ๆเบิดมันจะจิตเป็นธรรม อันอันจิตใจยังเป็นโลกอยู่มันบ่เป็นธรรม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระจะมาสอนให้ปฏิบัติ มาปฏิบัติมาตามหาตนของตนให้มันหูให้เห็นอันนี้ก้อนสกลละกายของพวกเขานี่ อยู่ในปัจจุบัน จริงๆแล้วมันบ่แม่นตนของตนแท้เด้ตนของตนแท้ คือดวงจิตคือคือดวงจิตดวงใจคือจิตคือใจพวกนี้ดวงจิตใจคือดวงลูก เนี่ย ดวงจิตดวงใจอันนี้ มันบ่เป็นตนเป็นตัว มันเป็นน้ำถ้ำแตกตายทำลายบ่เป็นมันมีการแตกกันดับ จิตใจ ที่มันแตกมันดับในร่างกายต่างหากกันอยู่ในก้อนสกลร่างกายตรงตัวมันมีธาตุทั้งสี่ มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมร่วมกันอยู่ แล้วธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมร่วมกันอยู่นี่มันมีอายุมัน อย่างไรกับ ร้อยปีหรือร้อยกว่าปีมันก็แตกแล้ว ถ้าแตกเราไปใส่ ที่นี่ มันมาจะใส่มันกับกลับไปที่เดิมมันตาบ่เผา แต่ครั้ง พุทธกาลแต่พระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่อยู่ประเทศอินเดียเขาบ่ได้เผาบ่ได้ฝังเด้ เอาไปถิ่มน้ำปลาน้ำดงเลย ให้แห้งให้กาจิกกินให้นอนให้ยังไส้กิน นั่นแหละเพิ่นว่าเมื่อมันแตกแล้ว ดินก็จะละลายลงไปสู่ดินเพราะมันเกิดจากดินน้ำก็ลงไปสู่น้ำไฟก็สู่ไฟ ลมก็สู่ลม สัตว์อยู่สัตว์อยู่บนไหนคนอยู่ที่ไหน มันบ่มีได้บ่มีสัตว์บ่มีบุคคลนั่น แต่ว่าจิตใจมันยังจิตใจกับร่างกายยังยึดมันถึงมันนี่ละมันสิย้อนกลับมาเกิดอีกบ่จะเกิดก็ได้เกิดถ้ามันบ่เบื่อถ้ามันบ่ทันเห็นโทษของของการเกิด นี่ ถ้ามันเบื่อพุ่นละเบื่อ นายค่ายความกำหนัดนี่จิตมันถอนออกจากกายบ่ยึดมันบ่ยึดเอาก่อนสกุลและกายนี่ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นคนนั่นล่ะ ที่นี่ที่ที่มันร่วมกันนี่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเพิ่นว่ามัน เป็นขันธ์นี่ว่าขันธ์หา ขันธ์ขันธ์ที่หนึ่งก็คือรูป รูปมันมีธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมร่วมกันนี่เป็นรูปอันนี้ ขันธ์ที่สองคือเวทนานี่ เวทนาความเจ็บปวดโรคร้าวความสุขความทุกข์หรือเฉยๆนี่เพิ่นก็ว่าเวทนานี่ตัวเวทนานี่มันเป็นน้ำธรรมบัด ความเจ็บปวดโรคร้าวบ่มีตนมีตัวคือกันแต่มันปรากฏขึ้นมาทั้งกายแล้วก็ปรากฏขึ้นมาทั้งจิตใจ จิตใจเท่านั้นผู้รับสุขรับทุกข์แต่ว่าส่วนร่างกายนี่ตนตัวนี่ เขาบ่รู้จักอย่างไรซื่อๆอยู่ เขาบ่จะเจ็บจะปวดนี่หรอก เพราะว่าดิน ดินภายนอกคือดินที่เขาเหยียบไปเหยียบมากับดินภายในร่างกายของเขาก็อันเดียวกันดินเขาบ่จักสุขจักทุกข์นี่น้ำเขาบ่จักสุขจักทุกข์ไฟเขาบ่จักสุขจักทุกข์ลมเขาบ่จักสุขจักทุกข์นั่น ผู้ที่รู้สุขรู้ทุกข์คือจิตใจ นี่ตรงนี้ละ ที่พระพุทธเจ้ามาสอน ให้ให้จิตหาหนทางที่จะได้ถิ่มกายนี้ได้ ถ้าถิ่มกายนี้ได้ก็เหลือแต่ดวงจิตดวงใจดวงจิตดวงใจเนี่ยนี่แหละคือดวงธรรมมัน ที่พวกเขาปรารถนาขอให้ถึงซึ่งพระนิพพานพระนิพพานคือความเบื่อเด้อ ให้เข้าใจ เหตุไหนมันสิเบื่อในในร่างกายตนเองหรือบุคคลคนอื่น เบื่อใน เบื่อในตาเบื่อในหูเบื่อในจมูกเบื่อในลิ้นเบื่อในกายและก็เบื่อในจิตใจที่ที่มันหลง อย่างนี้มันหลงมันหลงมันหลงตนมันบ่เห็นตนมันก็เลยมันยึดเอาร่างกายนี่เป็นตนทั้งสัตว์ทั้งบุคคลละทั้งหมดโลกอันนี้ เพราะนั้นจะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าผู้ใดเห็นตนผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเห็นเห็นแล้วตถาคตเห็นพระพุทธเจ้านั่น อย่าว่าการเกิดแก่เจ็บตายของผู้เฮาถ้าย้อนหลังน่ะมันน่าเด้อจิตใจแต่ละดวงละดวง แต่ละแต่ละคนแต่ละไล่ละไล่ หมื่นศาสตร์แสนศาสตร์อนันตศาสตร์จนนับบ่ได้คนหนึ่ง ยังจะเกิดอีกไปข้างหน้าพอดีถ้าก้อนนี้แตกเลย ถ้ามันบูเบื่อตามเลย เพื่อเพิ่นจะให้มา ท่านจะให้มาปฏิบัติ ทำจิตใจให้มันเบื่อหน่าย ให้มันจิตใจมันถอนออกจากร่างกายนี่ ผู้รับปฏิบัติไป ตามหนทางตามมรรคคนที่เพิ่นเรื่องหนทาง ปฏิบัติ คือ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ สัมมาหนทางที่สอบสัมมาแปลว่าสอบ นี่มรรคทั้งแปดพระกย่นลงมาก็มีอยู่สาม มีศีล แล้วก็มีสมาธิ แล้วก็มีปัญญา เห็นสมาธิปัญญา เป็นให้อบรม มันถ้ามันเข้าไปหา เป็นอันอันหนึ่งอันเดียวกันได้เลย ศีล ศีลที่มันไหนกับสมาธิเขาอยู่ที่เดียวกัน ปัญญาก็อยู่ที่เดียวกัน สติก็อยู่ที่เดียวกันคือจิตใจเนี่ยเพื่อให้อบรมจิตใจ ให้ทำความเข้าใจมีความหมายพระพุทธเจ้ามาสอน ให้มีศีลมีธรรมจำจิตจำใจให้เมตตาสงสารซึ่งกันและกันเพราะว่า ก้อนสกลร่างกายตนตัวมันเท่ามันเท่ากัน สัตว์ตัวเล็กๆแต่แต่มัดผลละขึ้นมาหอดสร้างตัวใหญ่ ยังได้ทำกับมดทุกจัดมดทุกตัวสัตว์ทั้งบุคคลทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทุกรูปทุกนาม มีสมบัติเท่ากันสมบัติเท่ากันคือคือธาตุนี่นะ ก้อนสกลร่างกายมีธาตุทั้งสี่เท่านี้เบิดที่นี่ก็ที่ว่องเห็นด้วยตาบัด มีแต่ดินกับน้ำไฟความร้อนก็บ่มีตนมีตัวอันนี้อันนี้รัศมีต้องหากด้วยวัตถุมันรัศมีต่างหากไฟ ไฟแท้ๆคือความร้อน ที่มองเห็นในตามีแต่ดินกับน้ำสองอย่างธาตุธาตุดินนี่ก็ ธาตุน้ำ ธาตุธาตุไฟกับธาตุลมมันก็เป็นน้ำถ้ำคือกันบ่มีตนมีตัว แต่ว่ามันเผาคนใหม่เท่านั้นแหละ เผาต้นไม้ก็ใหม่พังทลายเป็นบทอันข่วงห้วนนั่นนั่น เนี่ยว่าพระพุทธเจ้า เพิ่นให้มาปฏิบัติแต่ว่า ธรรมที่พระพุทธเจ้าเพิ่นหูเพิ่นเห็น อริยะสัจธรรมทั้งสี่อริยะ อริยะแปลว่าธรรมมันประเสริฐ สัจจะแปลว่าของจริงของจริงอันประเสริฐ มันคืออย่างบัด ที่พระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าเพิ่นหูเพิ่นเห็นเพิ่นได้เบื่อหน่ายเพิ่นได้เข้าสู่พระปรินิพพาน คือทุกข์ ทุกข์หนึ่ง เหตุทุกข์เกิดหนึ่ง นิโรธคือความดับทุกข์นี่หนึ่งนี่สามอย่าง ถ้าจิตมันผ่าน เหตุกับผ่านทุกข์เข้าไป สงบเข้าไปหยุดนิ่งเข้าไปสงบนี่นะเพราะว่ามันเป็นหนทางที่เข้าไปดับทุกข์ ดับใช่ล่ะดับบนมันเกิดมันเกิดใช่โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเกิดที่จิต เกิดที่จิตผู้รู้เท่านั้น กายนี่ก้อนสกลและกายอันนี้มันเป็นเป็นปัจจัยเป็นตัวเหตุเป็นปัจจัย เนี่ย แล้วผลที่ได้รับ ผลที่ได้รับ คือทุกข์กับสุขสองอย่าง ทุกข์กับสุขมัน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 จะมันจะออกไปจากเหตุ คือร่างกายตัวเหตุตัวปัจจัยเป็นตัวสมุทัยเป็นตัวเหตุให้ทุกข์เกิดเป็นนั่นแหละ เป็นตัวสมุทัย แล้วก็เป็นเหตุคำที่ว่าสมุทัยเป็นว่าเหตุให้ทุกข์เกิด นั่นแหละ มัดทั้งก้อนนี่แหละเป็นก้อนสมุทัยสรุปแล้วก็เลยเป็น ก้อนทุกข์ก้อนเจ็บก้อนปวด นี่เนี่ย ที่ที่จิตใจ มันบ่หูบ่เห็นนี่ก็เพิ่นให้ชื่อให้นามว่า ตัวอวิชชาบัดมันบ่หูบ่บ่หูความจริงเพราะแต่บ่จะให้ มากำหนดรู้ ถ้าทุกข์มันเกิดขึ้นให้ให้เบิ่งให้รู้ ว่าตัวทุกข์แท้ๆ ตัวกดตัวเก็บตัวปวดแท้ๆมันที่ใสแท้ๆถ้าว่ามันอยู่ที่กายก็ก็ กำหนดถามมึงที่ล่ะกำหนดเบิ่ง มันมีตนมีตัวไหม ไอ้ตัวเก็บตัวปวดตัวสุขตัวสุขมันมีตนมีตัวไหม เนี่ยจังซี่ล่ะมันบ่มีตนมีตัวได้พวกนี้ สุขก็บ่มีตนมีตัวทุกข์ก็บ่มีตนมีตัว มันเป็นน้ำธรรมเกิดแล้วมันก็ดับ แปรปรวนเปลี่ยนแปลงบ่จีรังยั่งยืนพร้อมทั้งร่างกายนี่ล่ะเพิ่นยังว่ามันเป็นอนิจจังมันบ่เที่ยงเมื่อมันบ่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์ เนี่ยที่นี่พระพุทธเจ้าว่าสิ่งใดมันบ่เที่ยง ไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นมันเป็นทุกข์ สิ่งใดมันเป็นทุกข์สิ่งนั้นมันไม่ใช่ตนนั่นฟังสิ ถ้าตนของตนจริงๆมันจะไม่มีอะไรมันจะว่างโดยธรรมชาติแต่ว่ากิเลสมันไม่ให้เข้าไป มันปิดบัง มันไม่ให้รู้มันไม่ให้เห็น ถ้าถ้าจิตใจไม่รู้ไม่เห็นนั่นแหละจิตใจมันจะถอนออกจากตัวตัวเหตุตัวปัจจัยมันมันจะถอนจิตจิตมันจะถอนออกจากร่างกาย ออกไปเป็นเอกเทศกายคือกายจิตคือจิตนั่นนะ ถ้า มันรู้แล้วนี่ มันจะเข้ากันไม่ได้ทำไมมันจะเข้าไม่ได้ก็เพราะมันรู้นั่นนี่นี่ แต่นั้นเพราะฉะนั้นท่านจะให้มาปฏิบัติเรามาทำมาสร้างตัวสติควบตัวตัวสติตัวระลึกรู้ให้มันเต็ม เนี่ย ให้มันเต็ม ให้มันหายอยาก ถ้าจิตใจเต็มมันที่อยากเป็นอะไรสิ ของดีที่สุดก็คือจิตใจของใครของเราที่ชำระให้บริสุทธิ์ได้แล้วนั่น สรุปแล้วอย่าไปส่งจิตส่งใจออกไปหาของดีอยู่ข้างนอก ของดีที่สุดคือจิตใจของใครของเราเนี่ย มาปฏิบัติ ให้ ให้มันรู้ให้มันเห็น เมื่อไม่เห็นตัวนั้นแล้วนี่ตรงของตัวนั้นนี่แหละคือคือของของจริงของดีอันอันประเสริฐ ท่านจะให้ชื่อให้นามว่าอริยะ สัจธรรม ของจริงสัจจะเป็นของจริงจริงทุกข์จริงสมุทัยเนี่ย พอจะเข้าไปเข้าไปถึงตัวเนี่ยท่านให้ชื่อให้นามว่านิโรธ นิโรธกับนิโรธอันเดียวกันน่ะหนีจากกองทุกข์ ทุกข์มันจะดับลงไป ดับลง ดับลงไป อยู่ที่จิต ตรงที่จิตมันหยุดคิดจิตมันว่างเพราะฉะนั้นปฏิบัติทำจิตใจให้มันว่างจากอารมณ์ทั้งหมดทำหยุดนิ่งลองดูมันจะรู้ของใครของเราปัจจตังจะรู้เองเห็นเองไม่มีใครบอกว่า ความเห็นของจิตของใจเนี่ย ว่าร่างกายตนตัวกับจิตใจเนี่ยมันจะแยกกันทันทีไม่มีใครบอกจะรู้เองเห็นเองตรงนี้ เดี๋ยวนี้มันทุกข์สรุปแล้วมันทุกข์เพราะมันมี มีอะไรมีร่างกายนี่แหละเพราะว่า ร่างกายก่อนเทือกคนร่างกายตนตัวของพวกเรามันอาศัย เยี่ยวยาอยู่ทุกวัน พวกเรารับประทานอาหารลงไปอยู่ในข้าวเมล็ดเดียวนะอยู่ในอาหารการบริโภคอาหารทุกทุกชิ้นทุกอันทั้งผลไม้รากไม้ทุกอย่างละ ข้าวเมล็ดเดียวนะมันจะพร้อมในทั้งสี่ธาตุ พอเราเคี่ยวกลืนลงไปเนี่ย ดิน ดินธาตุดินก็จะดินปยาดิน น้ำปยาน้ำไฟปยาไฟ ลมปยาลม สันตติคือความสืบต่อเพื่อให้รอดวันวันชั่วขณะเท่านั้นสุดท้ายมันก็จะแตกนั่นเห็นไหม อย่างมากร้อยปีแตกแล้ว นั่นมันเป็นไปเป็นมาดีของมันมันจะว่ามันไม่เที่ยงแต่พระพุทธเจ้าท่านท่านมาค้น ค้นค้นพบแล้วของของดีที่สุดคือจิตใจ พระพุทธเจ้าท่านปฏิบัติเป็นทุกข์นะ เห็นทุกข์นี่จากว่าบักล้านล้านเปอร์เซ็นต์นี่อย่างน้อยก็จะล้านเปอร์เซ็นต์ เห็นสุขก็จะล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนกันแล้วก็เห็นเหตุให้ทุกข์เกิดตัวสมุทัยนี่ก็จะล้านเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น มันจะเห็นถึงจิตถึงใจเพราะฉะนั้นจิตใจมันจะขาดตอนกัน กายกายกับ ร่างกายกับจิต ขาดตอนกันเข้ากันเชื่อมกันไม่ได้ พวกถ้าถ้าจิตใจมันรู้นะนี่ จะถามว่าพวกเรา มีแค่ศีลห้าจะปฏิบัติจะรู้ได้เห็นได้ไหม ไม่ต้องสงสัยหรอก ถ้าปฏิบัติ ให้ดูกำลังปฏิบัติของพวกเรามันมีน้อยมีมากสะสมไปเมื่อเราหาทรัพย์หาสมบัติภายนอก ถ้ามันมากสมควรที่มันจะให้ผลก็ให้ผล อย่าไปสงสัย เราจะไปเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเข้าสู่พระปรินิพพานไปแล้วหมดมรรคหมดผลไม่ใช่นะ พระพุทธเจ้าไม่ได้เอาไปสุขท่านก็ไม่ได้เอาไปทุกข์ก็ไม่ได้เอาไปเย็นก็ไม่ได้เอาไปร้อนก็ไม่ท่านก็ไม่ได้เอาไป ตกอยู่กับพวกเราเนี่ยที่ที่อยู่ในโลก นั่นแหละ เมื่อ พาพากันปฏิบัติ ทำจิตใจให้เป็นสมาธิได้จิตใจไม่ฟุ้งซ่านรำคาญ รีบค้นคว้ารีบพิจารณา ม่างม่างกายดูกาย แยกแยกร่างกายนี้ออก ไล่มันที่พลิกหลายครั้งอย่าไปพลิกให้มัน เวทนาของเจ็บปวดแล้วอันนี้แหละของจริง ดูมัน เมื่อมันปวดแล้วล่ะให้ให้เอาจิตกำหนดดู ถามดูถ้ามันปวดขาก็ถามขาลองดูถามถามหนังมึงหนังหนังมึงปวดไหม เนื้อมึงปวดไหม เอ็นมึงปวดไหมกระดูกปวดไหมนั่นน่ะ กำหนดถามดูเขาจะให้คำตอบไหมถ้าเขาไม่ตอบก็กำหนดเข้าไปใคร ใคร ใครเป็นผู้ที่รู้ว่ามัน มันเจ็บใครเป็นผู้รู้มันปวดก็ถามผู้รู้ดีอีกผู้รู้ปวดไหม วิจัยวิจารณ์หาความจริงให้เห็นจริงตามความเป็นจริงบัด ถ้าจิตไม่เข้าไปยึดมันก็ไม่มี มีอยู่ถ้าจิตไม่รับมันก็เหมือนมันไม่มีที่นี่นั่น ตรงนี้แหละที่ท่าน ที่ท่านฝึกท่านหัดท่านปฏิบัติเมื่อเวลามันจะเอาจริงๆนะ ช่วงร่างกายมันจะแตก มันจะไม่กลัว เพราะว่า จิตใจไม่ได้ตาย เพราะว่ามันเคยผ่านไปแล้วเคยรู้ ผ่านตายคำที่ว่ามันมันผ่านเวทนาเข้าไปก็แปลว่า จะเรียกว่าตายก็ได้ มันมันสงบลงไป เนี่ย มันวางจิตใจจิตใจวางเวทนา รูปคือรูป ไม่ใช่จิตใจ เวทนาสุขทุกข์ก็ไม่ใช่จิตใจ สัญญาความจำได้หมายหมายรูปก็ไม่ใช่จิตใจนั่นแหละ สังขารความปรุงความแต่งความคิดความนึกจิตใจใจก็ไม่ใช่จิตใจ วิญญาณความรับทราบตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ความรู้ทางตารู้ทางหูรู้ทางจมูกรู้ทางลิ้นรู้ทางกายรู้ทางจิตใจเนี่ย มันก็ไม่ใช่ตัวนี้ ที่ท่านให้ให้ให้ชื่อให้นามว่าขันธ์ ขันธ์แปลว่ากอง นี่ กองรูป กองเวทนา กองสัญญาความจำได้หมายรู้กองสังขารความปรุงความแต่งความคิดความนึก กองวิญญาณความรับทราบตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันเป็นเป็นขันธ์แต่ละกองละกอง นี่ว่ามันเป็นพละ ให้จิตใจแบกหามอยู่ทุกวัน จะไปไหนมันจิตหามไปแบกไปนั่น ท่านจะว่าภาลาหะเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระอันหนัก ภาลาทานังทุกขังโลเกผู้ใดมัดถือขันธ์ห้าเป็นทุกข์ในโลก ภาลานิเขปนังสุขังนิคิปิตลังนิคิตวาภาลุงพลังอัญญังพลังอนาริยะสมุลังตันหังนิปุโตปรินิปุโตน ผู้ใด มาวางขันธ์ห้ามาปองขันธ์ห้านี่ออกจากจิตจากใจได้นี่นะ ปาลานิเข วนังสุขังนั่นเป็นเป็น วางขันธ์ห้านี่ได้เป็นสุขในโลกนั่น นี่ขันธ์ เนี่ยขันธ์รูปกับรูปประขันธ์ รูปประขันธ์ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ขันธ์กับแปลว่าผูกว่ามัด มันผูกอะไรดอกมันผูกจิตผูกใจ ให้ให้ให้ติดอยู่ในโลก ให้เกิดให้แก่ให้เก็บให้ตายไม่มีที่จบที่สิ้น ทีนี้ที่ปฏิบัติท่านสรุปแล้วว่าถ้าอยากพ้นทุกข์อยากพ้นทุกข์ให้วางสุขในโลกอยากพ้นโศกให้วางสุขในรักสุขทุกนี้ของมีประจำโลก มนุษย์เศร้าโศกกับพ่อสุขทุกทั้งสอง เมื่อละสุขละทุกข์ได้เหมือนใจปองไม่สมองขุ่นมัวชั่วนิรันดร์นั่นมันจบ ถ้าถ้าปองขันนี่ได้เหมือนแล้วไม่มีอย่าง นะ เวลา ทุกข์มันโผล่หน้าขึ้นมาให้กำหนดดู ถ้ารู้ว่ามันมันมันทุกข์ ที่จิตมันหลงเข้าไปยึดเข้าไปถือว่าตนเองเป็นผู้เจ็บผู้ปวดผู้สุขผู้ทุกข์ ถ้าตนเป็น เป็นเป็นสุขเป็นทุกข์เมื่อเวลาสุขกับทุกข์มันหายไป จิตใจทำไมไม่หายไปด้วยกันถ้ามันเป็นอันเดียวกันกัน มันแยกกันกันอยู่แล้วธรรมศาสตร์ คือฝืนมันจะไปพลิกให้มันให้มันผ่านไปฝึกฝึกไปฝึกไป แรกๆกันนั่ง อธิษฐานจิตจะไม่พลิกจะเอาจะเอาสามสิบนาที จะเอาชั่วโมงจะเอาสองชั่วโมงจะเอาสามชั่วโมงจะเอาสี่ชั่วโมงขยับไปเรื่อยๆถ้าไปพลิกให้มันกิเลสมันยิ่งมันยิ่งได้ใจ พอนั่งเข้าไปเดี๋ยวมันก็โผล่หน้ามาให้ดูแล้วรีบเมื่อโผล่หน้ามาให้ดูที่หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนซะนี่ก็แปลว่าแพ้เขาแพ้กิเลส ไม่ต้องยอมแพ้มันให้มันผ่าน ให้มันได้ผ่านไปฝึกไปฝึกไปมันจะรู้หรอก ของหลวงปู่ทุกวันนี่นั่ง สองชั่วโมงมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังไม่เจ็บไม่ปวด ที่มันปวดมากๆมันก็ไม่ตายเหมือนเดิม ถ้าถ้าสู้มันก็ผ่านไปนั่นมันไม่ตาย ก่อนมันจะตายมันต้องมีเกิดเป็นโรคนั่นโรคนี้ก่อนหรือมีอะไรมากระทบกายอย่างอย่างแรงก่อน มันจึงตายขนาดนั่งสมาธิเฉยๆมันไม่ตายมันไม่ผ่านไปลองดู ถ้ามันผ่านได้ครั้งหนึ่งหลักที่เหลือที่หลังมันไม่กลัวเพราะมันไม่ตาย ฝึกนี่ นี่นี่ละที่การปฏิบัติธรรม อานิสงส์ต่างกันเนี่ย ให้ทานร้อยครั้งพันครั้ง ไม่เท่ารักษาศีล ครั้งเดียว รักษาศีลร้อยครั้งพันครั้ง ไม่เท่านั่งสมาธิทำจิตใจให้เป็นสมาธิครั้งหนึ่ง ทำจิตใจให้เป็นสมาธิร้อยครั้งพันครั้ง ก็ไม่เท่าทำจิตใจให้สงบรวมเป็นสมาธิ ครั้งหนึ่งคุณเด็ก โดยลำดับคุณไปถึงสั้นพระ โสดาพระสิพระสิกิทาคาพระอนาคาจนถึงพระอรหันต์นั่น อานิสงส์ตามตามกันไปหมด เพราะฉะนั้น พวกเราถ้า นั่น ร่างกายเขาให้โอกาสอยู่ยังไม่เจ็บไม่ป่วย พอจะกระทำบำเพ็ญได้ รีบทำรีบปฏิบัติของใครของเราศีลไม่มีก็ รักษาขึ้นมา สมาธิไม่มีก็พยายามปฏิบัติให้มันเกิดไม่มีแก่ตน เมื่อทำได้ปฏิบัติได้ ก็เป็นที่พึ่งของตนของใครของเรา เพราะนั้นท่านจึงว่า มาทำตนของตนให้มันเป็นที่พึ่งของตน อัตหิอัตโนนาโถ ตนนั้นแลเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถปโรสิยาคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ นี่นี่ตนของตนน่ะ ของดีที่สุดคือตนของตน อย่า อย่าไปหาความสุขอยู่กับบุคคลอื่นสัตว์อื่นอย่างอื่นนี่ ความสุขอันแท้จริงคือจิตใจดวงจิตดวงใจของเรา อยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ตรงที่อยู่ตรงที่มันว่างๆ ที่มันไม่มีกำหนดเข้าไป หาเข้าไปหา ดวงจิต